สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ 1 มิถุนา ให้เด่นบน 4 กับ 8 ชุด 2 ตัว 2 4 3 4 5 4 6 4 9 4 2 8 6 8 9 8 ชุด 3 ตัว 7 2 8 7 5 4 ชุด 2 ตัวล่าง 70 72 78 79 30 32 38 39 เลขชุด 2 ตัวล่างอาจารย์มาลี ให้เด่นล่าง 0 กับ 8 ชุด 2 ตัว 02 07 00 28 78 88 ยุทธนาพารวย งวดวันที่ 1 มิถุนา ให้เด่นบน 4 กับ 9 ชุด 3 ตัว 4 9 7 5 4 9 6 4 5 9 2 4 ล่างให้เด่น 2 กับ 6 ชุด 2 ตัวบนล่าง 4 7 4 9 4 5 7 5 2 0 2 6 2 7 2 9 ในงวดวันที่ 16 พฤษภา เลขชุด 2 ตัว 95 เข้า 2 ตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ